ก้อนหินนี้ไม่ดีเลยอ่ะแม่
ครับ
ป้าป๋าทุบมันมันก็แตกแล้ว
ครับ ตัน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 มานี่เร็วมาหาสมบัติกับเป๋าเร็วๆหาสมบัติกับเป๋า เจอยังสมบัติบอส
แล้วไม่เจอ ไม่ใช่บอสสิ
บอสซี่ บอสซี่มาหาสมบัติเร็ว ป๊าหาสมบัติแล้วเนี่ย โดนหินนะลูก ไหน
สมบัตินี้ฝังไว้เยอะมากเลยนะครับ
เขาสมบัติฝังลึกมากเจอยัง
ยังไม่เจอเลย
หาสมบัติเร็วตั้น ตั้นหาสมบัติกับเป๋า
แม่ครับแม่ลองเดินมาตรงนี้ใกล้ๆบอกเป๋าตาตั้นดูเซตาตาจะลืม ตาแทน
ตั้น หาสมบัติเร็ว มา หาสมบัติ โอ้ยระวังโดนมือนะลูก
ใจ พอได้จะฝังไว้ตรงกลางเหรอขุดตรงนี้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 แล้วนะ
หาสมบัติเปล่า
บอสเซ่มาหาสมบัติกับป้าป๋าแล้ว
หาสมบัติกับเปล่าไหม
เหนื่อยแล้ว
หาสมบัติเร็ว
แล้วมีใครช่วยหาสมบัติไหมเนี่ย เหนื่อยแล้ว
วิ่งหน้าตั้งมา มีอะไร มีอะไรตั้นวิ่งหน้าตั้งมา วิ่งหน้าตั้งมา หาสมบัติเร็ว
ดูสิเอาอะไรถุงไว้ในนี้ นะคะแม่
พาปาไปหา
แม่ถือแม่ขุดไป
ระวังโดนหมานะลูก
ไม่ ช่วยขุดเลย
ไปหาสมบัติเร็ว
อะไร
หาสมบัติ
เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
เจอไหม
อุ้ยเหมือนจะเจอทองแล้วนะ
โอ้เจอทองเลยเหรอลูก
นะคะแม่
ครับ
เมื่อกี้เราเห็นมันเป็นเหมือนทองเลยอ่ะ
เหรอครับ
ก้อนหินก็ฝังไว้ลึกด้วย เอาก้อนหินออกก่อน ก้อนหินก็เยอะด้วย แม่
ตาตั้นหาแต่สมจิน ใช่ไหมตั้น หาสมจินเหรอ
ไอ้อย่างนั้นใช่ไหม
เอาอาหารอีกแล้ว
หาสมบัติเจอเนี่ย ช่วยหาหน่อย มีใครจะช่วยหาไหม
เด็ก
เหมือนมีอะไรแข็งๆอ่ะอยู่ข้างใน มันชอบหากินอยู่เนี่ย แม่ช่วยขุดหน่อย